รอยตัดตรงซีกตรงนี้พี่
เออเออ
มันเก๊ไม่ได้
เหรอ
เก๊ไม่ได้เลยเพราะอะไรพี่
เหรียญเก๊ทำไงอะคะเหรียญเก๊ไม่ได้ทำวิธีการเดียวกันเหรอ
เหรียญเก๊ เหรียญเก๊ทำวิธีการเดียวกันแต่เหรียญเก๊ ต้องเอาเหรียญแท้ที่คมที่สุด
อืม
ในเนื้อเงิน
อืม
หรือเนื้อทองคำ
อืม
มาถอด
อืม
โดยการใช้ ยางฟุตตี้คือยางที่ทุกคนใช้หล่อฟัน
อ่าอ่าอ่า
มันจะวิวัฒนาการวันนี้ยางฟุตตี้สีเงิน ถอดหน้าถอดหลังมันจะออกมาเป็นบล็อกอย่างนี้
อืมอืม
แต่เป็นยาง
อืม
แล้วพอออกมาเป็นยางอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ติ้งเต่าเป็นยางนะฮะเอาไอ้ตัวนี้ไป
อืมอืม
ดูดปูนเขียว
อืมอืม
มันจะออกมาเป็น ไอ้นี่หน้าและหลัง
อืม
อันนี้เป็นปูนเขียวแข็งโป๊กทำไมต้องใช้ปูนเขียวปูนเขียวทนไฟ
อืม
ปูนเขียวแห้งเร็วไม่มีฟอง
อืม
ถ้ามีฟองเหรียญเก๊
อืม
ถ้ามีรอยตะไบเพิ่มเหรียญเก๊
อืม
ถ้ามีผดเหรียญเก๊พอถอดตัวนี้ปูนเขียวเสร็จเอาไอ้ตัวนี้ที่เป็นปูนเขียวไปเหวี่ยงเป็นบล็อกตัวนี้ด้วยทองเหลือง
อืม
เพราะมันทำด้วยเหล็กไม่ได้
เดี๋ยวนะขนาดเก๊ยังจะหลายขั้นตอนอีกเหรอ
ต้องหลายขั้นตอน
โอ้โห
เหรียญที่เราพูดถึงเหรียญหลักล้านต้องเก๊10ขั้นตอน
เออ เออ
แต่ทุกขั้นตอนเหรียญมันจะถูกย่อขนาดลงเล็ก 0.01 มิล
อ๋อ
ไอ้นี่แยกออกในความเล็ก
อ๋อ
อันนี้ผมขออนุญาตไอ้ตัวนี้เปิดได้ไหมฮะ
เออเปิดได้เลยครับ
ทำไมมันดับวะโบมีใครดึงปลั๊กออกไหมฮะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเหรียญแท้กับเหรียญเก๊แล้วจะเห็นจากจอนี่เลย
เออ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  โอเค
ผมเรียนเพาะช่างนะแล้วผมเล่นพระตั้งแต่ผมเรียนม .5 ผมเลิกที่จะทำทุกอาชีพเลยแล้วมาเล่นพระ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปิด
ถ้าน้องฟังพี่นะ อันนี้เป็นวิชาการอย่างที่น้องสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดูอันนี้นะครับ
น้องๆผู้ชายบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้วเป็นเซียนพระดีกว่าลูกรวยเร็วกว่าจริง
เซียนพระสามารถถูกลอตเตอรี่ได้ทั้งเดือนทั้งปีอ่ะเพราะถ้าเกิดคุณซื้อเหรียญเนี้ยได้ในราคา 5,000 คุณขายผมได้ในราคา1 ล้านเหรียญที่ผมหยิบมาให้เนี่ย
เอาแล้วตาเป็นประกายว่ะ
อ่ะดูอันนี้นะครับ
ลองแต้มมาสองจริงแล้วน่ะ
ดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบผมจะเอาให้ดูจุดตายเลยที่ง่ายๆและเข้าใจง่ายเลย
อ่าอ่า
อันตัวนี้
ค่ะ
ตรงนี้
อ่าฮะ
มันจะมีเส้นอยู่นะฮะเดี๋ยวนะ
อันนี้วิชาส่องพระ101นะคะ
ถ้านี่ตัวนี้จะมี เส้น เนี่ย
เส้นอะไรอ่ะ
เล็กๆพี่จะมองไม่เห็นแล้วฮะใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมซูมเข้าอีก อ่ะ
เออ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 
มันจะเริ่มแล้วใต้แขนราหูเนี่ย
มีเส้นเล็กๆเฉียงเฉียง
ตรงนี้เลยเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆๆๆๆนิดนึง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
นะ อ่ะอันนี้อีกนิดนึงตอนนี้จะเห็นชัดกว่า
เออใต้ศอกพระอ่ะ
นี่เห็นไหมมีเส้นเห็นไหม
อ่าอ่า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเส้นนี้ไหม
อ่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เล็กมากไหมพี่เล็กมากนะ
เล็กมาก
เล็กมากนะ เหรียญนี้ผมโดนเก๊มา120,000ถ้าผมขายเหรียญนี้ผมจะขายได้1.5
ฮะ
ล้านแต่ผมไม่ได้ขาย จรรยาบรรณพี่ถ้าขายแล้วชีวิตจะชิบหายไม่กล้าขาย ดูเหรียญแท้นะอ่ะดูเหรียญแท้นะ เมื่อกี้เห็นเส้นตรงนี้แล้วฮะและจำความคมของเส้นนี้ไว้นะฮะ
เออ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 เส้นแขน
อ่ะ
เออ
เส้นเดียวกันพี่เห็นไหมมันคมกว่า
อ๋อ
เห็นยังฮะ
อ่ะเข้าใจแล้ว
เส้นเดียวกันเมื่อกี้เลย
อ่ะเข้าใจแล้ว
คมกว่าเยอะเลย
เออจริง เห็นแขนเป็นแขนอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเส้นเนี่ยโอ้โห
อ่ะใช่แขนเป็นแขนคุณผู้ชม
งั้นผมมีภาพที่ผมบอกว่าเก๊ตัวที่3กับแท้
โอ้มันต่างกัน
พี่ขึ้นพร้อมกันเลย ถ้าพี่ขึ้นอันนี้พร้อมกันมันไม่ต้องดูตรงนี้ขึ้นตรงนี้ได้ไหมครับไม่ได้แล้วเอาไม่ว่ากันงั้นผมเปิดตัวนี้ให้ดูให้พี่บุ๋มดูให้น้องๆดูนะครับ
เออเออเออ
ผมบอกว่าเก๊ตัวที่3อ่ะดูนี่นะครับนี่คือเหรียญเก๊ตัวที่3ครับ เนี่ยครับพี่บุ๋มนี่พี่แต้มนี่คือเหรียญที่ผมโดนเก๊120,000นี่นะฮะ ดูตรงนี้นะฮะเก๊ตัวที่3นะฮะ ก็คือเหรียญนี้เลยเหรียญที่ผมแฉให้ฟังเนี่ย ดูเหรียญแท้นะครับ เก๊ทำไม่ได้เพราะอะไรนี่เหรียญแท้ครับ เห็นรัศมียังครับ
โอ้
มันเล็กถึงขนาดไม่มีเทคโนโลยีในโลกนี้ทำได้
รายละเอียด รายละเอียดบนเหรียญเนื้อเหรียญ
ถูกครับพี่นี่เสี้ยนรัศมีที่
อ๋อ
นิยามเหมือนพี่เอานิ้วกดไปดินน้ำมัน แล้วดินน้ำมันมันปิ้นวิ่งเข้าไปเนี่ยคือเรียก
อ่าอ่าอ่า
เก๊ทำไม่ได้1,000,000%ทุกเหรียญต้องเป็นรัศมีนี้ทั้งหมด
ก็